เวลาปูนะครับปูเสร็จแล้วนะครับ เสื่อน้ำมันนะครับ อันนี้ อ่า ก็จะสวยงามประมาณนี้เลย โอเค เห็นไหมท่านผู้ชมดู อ่า ดูเลยดูเลย เห็นไหมครับ สวยนะครับ ยี่สิบบาทก็สวยได้นะครับ ไม่ต้องง้ออ่าแบบราคาแพงเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวอะไร วันนี้
เสื่อมัน
อ่าเสื่อนะครับ เสื่อน้ำมัน
ปูไว้ปูโต๊ะ
ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย อ่านะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้นะครับซื้อมาจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ เมื่อกี้นะครับจากกลับมาจากตลาดนะครับ แล้วก็แวะร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับอ่าซื้อเสื่อนะครับ เสื่อน้ำมันมาด้วยนะครับสองลายนะครับสองสีสองแบบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าสวัสดีครับทำอะไรอยู่
แกะเสื่อน้ำมัน
อ่าแกะเสื่อน้ำมันนะ โอเค อันนี้ราคาเท่าไหร่ อ่านะครับผืนละ ผืนละยี่สิบบาทนะครับ อันนี้เป็นเสื่อน้ำมันนะครับ ใช้สำหรับปูโต๊ะนะครับ ปูโต๊ะอาหารนะครับ หรือโต๊ะนั่งเล่นนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะอ่ะดูลายนะครับ ซื้อมาสองแบบด้วยกัน อันนี้ความยาวน่าจะประมาณนะครับ เมตรกว่านะครับ อ่ะนะครับ อ่ะดูกลางให้ดูหน่อย กลางให้ท่านผู้ชมดู อ่าเห็นไหม อ่านะครับ มีทั้งหมดก็ สองลายนะครับที่ซื้อมา อ่ะให้เด็กไปยืน ให้เด็กไปยืนดูดิ อ่าอ่ะกางแขนน้องไหมกางแขนทั้งสองข้างเลย เออ เห็นไหมอืม อ่ะกว้างมากนะครับ ก็พอประมาณนะครับผืนละยี่สิบบาทนะ อ่า อันนี้ผืนสีชมพู อ่าขอดูสีเขียวหน่อย อ่า สีเขียวน้องนะยิบหยิบผืนสีเขียวมานะครับ อันนี้เป็นเสื่อมันนะครับ เอามา โอเค ไหน รู้สึกว่ามันมีนะครับ เขียนมาด้วยเมื่อกี้ตัวหนังสือไปไหนแล้ว อ่าตัวหนังสือเดี๋ยวมาดูนะครับว่า อืม มีอะไรมานะ โอเค นะครับ เสื่อนะครับ เสื่อน้ำมันปูโต๊ะขนาด เจ็ดสิบเซนนะครับเจ็ดสิบเซนติเมตรคูณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับ หนึ่งเมตรกว่านะครับเจ็ดสิบเซนคูณหนึ่งเมตรกว่านะครับ เกือบหนึ่งเมตรครึ่งนะครับ ดูความยาวนะครับ โอเคนะ อ่ะขอดูผืนสีเขียวหน่อยเลย อ่ะเปิดเลยเปิดเลยให้ท่านผู้ชมดูหน่อย เห็นไหมท่านผู้ชมนี่ให้อ่าฮะนะครับ กว้างอยู่นะครับ กว้างอยู่เห็นไหมเออ อ่ะ รู้สึกว่าสีเขียวจะยาวกว่าไหมล่ะ อ่าท่านผู้ชมดูเร็ว อ่าท่านผู้ชมดู อ่ะกางออกมากางออกมานะครับ อันนี้นะครับ สวยนะครับ เสื่อน้ำมัน ราคาประหยัด อ่าดูเลย โอเค อ่า รู้สึกว่าผืนสีเขียวจะยาวกว่านะครับ แต่ก็แคบกว่าหรือเปล่า ซื้อมาสองแบบนะครับ ผืนสีเขียวนะครับ จะเป็นลายแบบนี้นะครับ สี่เหลี่ยมตัดนะครับ สี่เหลี่ยมเหมือนกับเป็นลายหินอ่อนนะครับ ลายหินอ่อนขัดนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูนะครับ ผืนสีชมพูนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าผืนสีชมพูนะครับ อันนี้ก็เป็นลายนะครับ เป็นลายแบบว่าอ่า เป็นลายเหมือนกับอ่าบนโต๊ะอาหารนะครับ จะมีเป็นแก้วนะครับ เป็นแก้วกาแฟนะครับ เป็นแก้วไอติมนะครับ ประมาณนี้นะ แก้วกาแฟอ่ารูปต่างๆ รูปแก้วเกี่ยวกับมีผลไม้ นะครับ ประมาณนี้ เวลาปูนะครับ ปูเสร็จแล้วนะครับ เสื่อน้ำมันนะครับ อันนี้ อ่า ก็จะสวยงามประมาณนี้เลย โอเค เห็นไหมท่านผู้ชมดู อ่า ดูเลยดูเลย เห็นไหมครับ สวยนะครับ ยี่สิบบาทก็สวยได้นะครับ ไม่ต้องง้ออ่า แบบราคาแพงเลยนะครับ อันนี้ก็แต่นะครับสำหรับการทนทานก็ตามราคานะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ โอเคดูเลย อ่ะ สวยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครเข้ามาดูนะครับ ก็หากถูกใจก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ และก็กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย